นิทานชาดกเป็นสมบัติล้ำค่าของชาวพุทธ นิทานชาดกไม่ใช่เรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อสอนคุณธรรม แต่นิทานชาดกคือเรื่องในอดีตชาติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงแสดงแก่พระภิกษุในโอกาสต่างๆ เพื่อเป็นแบบแผนในการทำความดี หลักธรรมที่ได้จากการรับชมและรับฟังนิทานชาดกนี้ สามารถนำไปใช้ให้เป็นคุณประโยชน์ในการดำเนินชีวิตของตนเองและผู้อื่น ชาดกห้าร้อยชาติ ปุณณปาติกะชาดก ชาดกว่าด้วยความฉลาดทันคน ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาล ณ นครสาวัตถี อนาถบิณฑิกะเศรษฐีได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์เพื่อกราบทูลเรื่องราวที่ตนได้ประสบเหตุกับนักเลงขี้เหล้ากลุ่มหนึ่ง เมื่อพระพุทธองค์ได้ฟังแล้วก็ตรัสว่า ดูก่อนอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในอดีตกาลเราเองก็เคยประสบเหตุดังนี้มาแล้วเหมือนกัน แล้วพระพุทธองค์จึงนำปุณณปาติกะชาดกมาตรัสเล่าให้อนาถบิณฑิกะเศรษฐีและเหล่าพุทธสาวกได้ตระหนักถึงโทษของการดื่มสุราและความมีสติรู้เป็นผู้ฉลาดทันคน เพื่อให้ทุกคนน้อมนำไปเป็นหลักประพฤติปฏิบัติที่ดีงามดังนี้ ย้อนไปในอดีตกาล สมัยที่พระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติณกรุงพาราณสี ในครั้งนั้นยังมีนักเลงเหล้านั่งล้อมวงดื่มเหล้าเมาเป็นอาจิน
อ้าวเฮ้ย พวกเราหมดแก้วเออ <coughs> ไม่มีน้ำในโลกเนี้ยจะรสชาติดีเท่ากับเหล้าอีกแล้ว
ใช่แล้วลูกพี่ เอาอะไรมาแลกฉันก็ไม่ยอม งั้นเดี๋ยวฉันไปยกมาอีกไหมนะลูกพี่ เอาเฮ้ย แย่แล้วลูกพี่เหล้าหมด
อืมเหล้าหมดเหล้าหมดเหล้าหมด แล้วเราจะทำยังไงดีอะลูกพี่ เงินก็ไม่มี แล้วจะเอาเหล้าที่ไหนมาอาบ เอ้ย มากินล่ะฮะ อย่างเนี้ยมันก็ขาดตอนแย่ละสิ เซ็งเลย
จะไปยากอะไร ไม่มีเงินน่ะเราก็ไปขโมยมาสิวะ <laughs> เดี๋ยวก็ได้เงินแล้ว
นอกจากไม่คิดจะทำงานใดๆแล้วยังได้แต่คอยเบียดเบียนครอบครัวหรือไม่ก็หลอกลวงชาวบ้านตัดช่องย่องเบาหาเงินมาดื่มเหล้ากันอย่างน่าเอื้อมระอาใจยิ่งนัก
เฮ้ยจะไปไหนจะน้องสาวเดินคนเดียวไม่กลัวขี้เมาเอ้ยโจรเหรอจ๊ะ
กกกลัวสิจ๊ะทั้งโจรทั้งขี้เมานั่นแหละจ้ะขอทางฉันหน่อยนะจ๊ะฉันจะรีบกลับไปให้นมลูก
ขอทางก็ต้องมีค่าผ่านทางสิจ๊ะน้องสาว จริงไหมวะพวกเรา
ใช่ เงินนะมีไหมเอาเงินมาซะดีๆจะได้กลับบ้านไวๆอย่าให้ต้องใช้กำลังนะเอามา <laughs>
จ้ะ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 อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันมีเท่านี้แหละเอาไปเลยนะพ่ออ่ะอ่ะ
ดีมากพูดง่ายๆแบบเนี้ยจะได้ไม่เจ็บตัว <laughs> ไปโว้ยเอาเงินไปซื้อเหล้ากินกัน <laughs> หวานหมูแล้ว
วันหนึ่งเงินที่มีไว้ซื้อเหล้าใกล้จะหมดลงพวกขี้เหล้าจึงปรึกษากันเพื่อหาเงินมาซื้อเหล้า ขี้เหล้าคนหนึ่งเสนอขึ้นมาว่า
ลูกพี่ เหล้าในคลังของเราจะหมดอีกแล้วนะเหลืออีกไหเดียวเองอะจะทำยังไงดีอะ
ที่บ้านฉันก็ไม่เหลือแล้ว
ใช่ ฉันก็แอบหยิบมาจนไม่เหลือแล้วเหมือนกันน่ะหรือว่าเราจะไปขโมยกันอีกอะ
เอาไงดีลูกพี่ฉันน่ะเปรี้ยวปากอยากเหล้าเต็มแก่อยู่แล้วเนี่ยทำยังไงก็ทำเหอะ
พวกแกไม่ต้องกลัวคราวเนี่ยรับรองเรารวยและมีเงินกินเหล้าไปอีกนานเลยละ
ฮะจริงดิลูกพี่แล้วเราต้องทำยังไงล่ะ
เอาหูมาใกล้ๆสิ
แผนการที่พวกนักเลงเหล้าคิดกันก็คือจะทำอุบายหลอกหม่อมเหล้าเศรษฐีเมื่อท่านหมดสติแล้วจึงปลดทรัพย์สินและเครื่องแต่งตัวของท่านไปขายเอาเงินมาซื้อเหล้าดื่มกัน
สุดยอดไปเลยลูกพี่
ลูกพี่เราเนี่ยหัวแหลมจริงๆมิเสียแรงที่เรายกให้เป็นลูกพี่
ว่าแต่ เราจะลงมือกันเมื่อไหร่ดีล่ะลูกพี่
เจ้าเศรษฐีมันเดินผ่านทางนี้บ่อยเราก็ลงมือกันพรุ่งนี้เลยนะสิข้าไม่อยากรอนานมันเปรี้ยวปาก
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกนักเลงเหล้าก็ตระเตรียมยาเบื่อผสมลงในไหเหล้าแล้วตั้งไว้พร้อมกับนั่งล้อมวงทำทีเป็นดื่มเหล้ากันตามปกติเพื่อรอท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเดินผ่านมาเมื่อสบโอกาสก็ทำตามอุบายที่วางไว้
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลบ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 ให้ท่านเศรษฐีหน่อยสิวะอย่ามานั่งเกะกะขวางทาง ท่านเศรษฐีจะเดิน เออเอ็งนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวซะเลย
ไม่เป็นไรหรอก ทางออกจะกว้าง พวกเจ้าไม่ต้องเกรงใจเราหรอก
โอ้ยไม่ได้หรอกจ้าว่าแต่ท่านเศรษฐีกำลังจะไปไหนเหรอจ๊ะถ้าไม่รังเกียจอะดื่มเหล้ากับเราสักจอกสองจอกถือเป็นการคารวะจากพวกเราก็แล้วกันนะท่านเศรษฐีเหล้ารสดีอย่าบอกใครเชียวนะ
เศรษฐีรู้สึกแปลกในท่าทีลุกลี้ลุกรนของนักเลงเหล้าที่ปกติแล้วคนพวกนี้ได้ชื่อว่าเป็นอันธพาลระรานคนอื่นเขาไปทั่วจึงวางอุบายตลบหลังนักเลงเหล้าเหล่านั้นเพื่อเป็นการดัดสันดานคนพาลพวกนี้ให้หลาบจำจึงตกปากรับคำเชิญของพวกนักเลงเหล้า
เอ๊ นักเลงเหล้าพวกนี้ เหตุไฉนถึงทำทีมาตีสนิทผูกมิตรกับเรา มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ
ว่าไงล่ะท่านเศรษฐีหรือว่าท่านรังเกียจนักเลงเหล้าอย่างพวกเราอะ
เปล่าหรอก เราก็อยากชิมเหล้าเลือดรสของพวกท่านเหมือนกันพาเราไปสิ
เชิญทางนี้จ้ะท่านเศรษฐี <laughs> สำเร็จตามแผน <laughs>
เมื่อพามายังศาลาวงเหล้านักเลงเหล้าก็จัดแจงเทเหล้าและคะยั้นคะยอให้เศรษฐีให้ดื่มเหล้าผสมยาพิษนั้นทันทีโดยที่หารู้ไม่ว่าท่านเป็นพระโสดาบันแล้วย่อมมีศีลห้ามั่นคงไม่ดื่มสุราทุกประเภทแม้จะใช้ผสมยาก็ตามยิ่งไปกว่านั้นท่านยังมีศรัทธามั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หมดความถือตัวแต่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เป็นนิจ เมื่อยกเหล้าขึ้นมาดมก็พิจารณาดูทั้งไหเหล้าและกับแกล้มอย่างละเอียดถี่ถ้วน
นี่จะท่านเศรษฐีเหล้าเลิศรสรับรองไม่มีที่ไหนเทียบได้เลยลองดื่มสิจ๊ะ
เหล้าของท่านเนี่ยแค่ได้กลิ่นหอมหวนก็รู้ทันทีว่าต้องเป็นเหล้าชั้นดีเลิศรสแน่ๆเลย
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ดื่มให้หมดเลยสิจ๊ะท่านเศรษฐี
ใช่ใช่ใช่ดื่มให้หมดเลยไม่พอเดี๋ยวข้าไปลินมาให้อีกเอาเลยเอาเลยดื่มเลยท่านเศรษฐี
ชักช้าอยู่ย้ายล่ะท่านเศรษฐีทำไมไม่ดื่มล่ะเดี๋ยวก็เสียรสชาติหมด
น่าเสียดายที่เราต้องไปเข้าเฝ้าพระราชาหากเราดื่มเหล้าเมาไม้เข้าไปพบพระองค์ย่อมเป็นการไม่สมควร เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ขากลับเดี๋ยวเราจะแวะมาดื่มกับพวกท่านอย่างแน่นอน
ถ้าเป็นเช่นนั้นเชิญท่านเศรษฐีไปทำธุระให้เสร็จก่อนเถอะจ้า พวกเราจะรอท่านก็แล้วกันนะ เฮ้ยลีลามากจริงๆนะแต่เดี๋ยวเหอะเจ้าไม่รอดแน่
ในเวลาต่อมาเศรษฐีก็กลับมาตามสัญญาที่ให้ไว้กับนักเลงเหล้า
ท่านเศรษฐีมาแล้วจะจะเชิญนั่งตามสบายนะขอรับท่านเศรษฐีพวกเราเตรียมเหล้าและกับแกล้มไว้พร้อมแล้วน่ากินทั้งนั้นเลย
เอ เราไปตั้งนานแล้ว แต่เหล้าในไหของพวกท่านน่ะกลับไม่พร่องเลยสักนิด ไหนบอกว่าเหล้าของพวกท่านน่ะเลิศรส แล้วไฉนถึงอดใจไม่ดื่มกินกันล่ะ หรือว่าท่านจะเก็บเหล้าไหเนี้ยไว้เฉพาะเราคนเดียว
เออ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 ใช่แล้วท่านเศรษฐีเหล้าเดียต้องคู่ควรกับคนดีๆเช่นท่านพพพพวกเราอะอยากให้ท่านสำราญเหล้าของเราให้เต็มที่เชิญดื่มตามสบายเลยจ้า
พวกท่านเนี่ยช่างเป็นคนดีโดยแท้ แต่เพื่อเป็นการไม่เสียมารยาทนะในฐานะที่ท่านเป็นเจ้าบ้านเราขอให้ท่านดื่มก่อนก็แล้วกัน
เอาเอาไม่ดีมั้งท่านจะจะจะเชิญดื่มเถอะจ้า
อ้าวทำไมล่ะ หรือว่าเหล้าในไหนี้มียาพิษ เรารู้หมดแล้วว่าพวกเจ้าอะลอบวางยาพิษในไหเหล้า มีอย่างที่ไหนเหล้ารสดีมาวางอยู่ตรงหน้าแต่พวกนักเลงเหล้าอย่างพวกเจ้านะกลับอดใจไม่แตะต้องเลยสักอึก นอกจากว่ามันจะมียาพิษฉันน้อยแน่พวกเจ้านะบังอาจล่อลวงเรา เราจะไปกราบทูลพระราชาให้ส่งทหารมาจับพวกเจ้าไปลงโทษ
เมื่อได้ยินดังนั้นนักเลงเหล้าก็ตกใจเพราะรักตัวกลัวตายจึงอ้อนวอนขอชีวิตกับเศรษฐีว่า
ได้โปรดไว้ชีวิตพวกเราเถิดท่านเศรษฐีพวกข้ามันโง่เง่าเบาปัญญาคิดแต่จะหาเงินดื่มเหล้าพวกเรากลัวแล้วยกโทษให้พวกเราด้วยเถิด
โอ้ยอย่าทำอะไรข้าเลยนะข้ากลัวแล้วต่อไปอ่ะข้าจะไม่ทำอีกแล้วข้าตั้งใจทำงานหาเงินมาซื้อเหล้าเอ้ยจะไม่ดื่มเหล้าอีกแล้วไว้ชีวิตข้าเถอะนะท่านเศรษฐีผู้ใจบุญ
ได้เราจะไม่นำความไปกราบทูลก็ได้แต่พวกเจ้าต้องให้สัญญากับเราก่อนว่าจะไม่ทำตัวเป็นคนพาลตกเป็นทาสสุรายาเมาหากวันใดที่เราเห็นเจ้าในสภาพเช่นนี้อีก แล้วอย่าหาว่าเราใจร้ายก็แล้วกัน
อ้าวเฮ้ยยังไม่รีบขอบคุณท่านเศรษฐีอีก
ขอบคุณขอรับท่านเศรษฐี
เมื่อพระพุทธองค์ตรัสปุณณปาติกชาดกจบลงจึงได้ประชุมชาดกดังนี้ พวกนักเลงสุราทั้งหลายกำเนิดเป็นนักเลงสุราในครั้งนี้ ท่านเศรษฐีเสวยพระชาติเป็นพระพุทธเจ้า